เดี๋ยวมาดูไอ้นี่ ปวดปวดกรามนะครับ ต้องต้องใส่แมสเพราะว่าเวลาเราเราไม่ใส่แมสพุ่มจะหล่น มันจะไประบายหน้าเขานะปวดกรามอ้าปากแล้วเจ็บ อ้าแล้วเจ็บอ่ะมาดูนี่ อ่ะลองอ้าสิ อ้าไม่ได้เลยเนี่ยมัน มันเป็นอะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ เอ่อกราม
กรามล็อก
กรามตายด้านเนี่ยโอ้ไม่ใช่กรามมันล็อก
กรามตายด้าน
โอ้ไม่ได้กินข้าวนะไอ้นั่นคือ กรามตายด้านกับกรามติดคนละอันกันนะนักเรียนดูให้ดีคนนี้เขาไม่ใช่ ไม่ใช่ กรามตายด้านเราแซวเฉยๆ นะ ดูฝั่งนี้เป็นเยอะ ลองอ้าดูแล้วก็จับดู ปล่อย แนวแนวเหลือกกหูจะเป็นขากรรไกรนะ ที เอ็ม เจ Temporomandibular Joint เนี่ยขยับสิ กดลง ขยับเนี่ยแถวเนี้ยนะ มันมีปัญหาตรงข้อข้อแล้วมันมันอักเสบแล้วมันจะมีเอ็นตัวหนึ่งเอ็นข้างในอ่ะนะเป็นเอ็นข้างในแล้ว เอ่อ มัน หดแล้วมันอักเสบติดนะ ก็เราก็รักษาตรงเนี้ยขยับข้อแล้วก็ลด อาการเอ็น ligament ตัวเนี้ยมีปัญหานะใช้ mobilization อย่างเดียว นะอย่างนี้นะอืม จับไปที่ข้อนี่ นะ ข้อข้อมันจะเป็นอย่างนี้ มันมาใส่ไก่ตรงแง่งตรงนี้ นะอ่าแล้วก็แง่งแง่งเสียดกันเราก็จับตรงนี้ไว้ จับตรงนี้หน่อยนึงนะอย่างนี้นะ เราก็ลองกดลงไปเจ็บไหม ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เสียงมันดังนิดนึงนะคนก็คุยกันไม่รู้คุยอะไรกันไม่ไม่อย่าไปว่าคนนะเพราะว่าเราถ่ายทอดสด อืมอาจารย์ก็พูดดังเต็มที่แล้วแต่เสียงข้างนอกมันดังมากไม่เป็นไรก็กดลงไปอืมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเวลาเราถ่ายทำเมื่อไหร่เขาจะคุยเสียงดังเพราะเขาอยากเข้านะนักเรียนก็ชอบบอกว่า อย่าให้ข้างนอกคุยเสียงดังบอกเขาไม่ได้เลยเขาจะด่าเอา อืม เนี่ยทีละสิบ นะ มือมือฝั่งนี้ดันดันมาอย่างนี้นะครับ นะอย่างนี้นะนะ
อ๋อ
นะเรากดอย่างเงี้ยกดไปเนี่ยทีละสิบเบาๆ อันนี้ต้องไปฝึกฝนกันนะเนี่ยยากนิดนึง
อ๋ออ๋อ
นะเบาๆนะครับไม่ต้องแรงมาก ทีละสิบนะ กดไปแถวแถวแถวเนี่ยครับสวัสดีครับป้า
เดินตรงๆยาย อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวลองมาพักพักบางนี้ฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้บ้างก็เหมือนกันนะกับแนวแนว ที เอ็ม เจ นะอย่างนี้นะ แปดเก้าสิบนะดูให้ดีนะ เดินไปนู่นหน่อย อย่างนี้นะก็เหมือนกัน มือจับตรงนี้ตรงข้อฝั่งนี้ นี่อย่างนี้ การเคลื่อนละ ทำสองฝั่งนะ มันมีท่าหนึ่งท่าล้วงเข้าไปในปากนะไม่ไม่ไม่ทำก็ได้เพราะว่า
อ๋อ
มันต้องใส่ถุงมือพอดีเอาเบสิกก็หายได้ นะเนี่ยเริ่มขยับละกดเพื่อให้เลือดไปเลี้ยงที่ข้อ อ่าแล้วก็ หน่อยหนึ่งอ่า อ้าปากดิ อ่าหุบปาก อ่าสู้กันหุบ อ่า หุบ อ่าเนี่ยหุบ
การะเกดเอ้ย
นะอ่า นะอย่างนี้เขาก็
ไม่
ค่อยๆขยับดูตรงนี้นะ
หัวใจเรื่องหัวใจ
คลายเส้นตัวนี่ดูให้มันมึนหัวไปหน่อยนึง เพราะพวกนี้ปวดมันขึ้นขึ้นยันหัวได้นะก็คลายตรงตรง sub นะ suboccipital ตรงเนี้ยใต้ใต้ฐานกะโหลกตรง C C หนึ่งเนี่ยแถวเนี้ย คลายนิดนึง อ่า อ่าอ่าลองอ้าหน่อยหนึ่งสิ มันเป็นยังไงเนี่ย
ก็ยังยัง
ยังติดอยู่
ข้างนี้ยังยัง
อ่าเราก็ซ้ำไปรอบที่สองนะ
ยัง
กดไปรอบที่สอง เนี่ยเจ็บนะเนี่ย ยังไม่ขยับเลย กดไปเรื่อยๆนะ
มันเบี้ยวมาทางนี้เยอะนะคะ
นะ อะไรเบี้ยวปากเบี้ยวใช่ไหม
คางเบี้ยว
ใช่
อ่า เพราะว่าเราตัวเป็นที่นามสกุลยาวเกินไป
มีคนแซวว่านามสกุลมันพูดยากไป
ร่างกายก็เลยยาก อ๋อ นอนเตียงทุกวัน
ก็ขยับไปเรื่อยนะ
นอนเตียงทุกวันตั้งแต่วันมา
อืม ทีละสิบนะ
อ๋อ
กดไปทีละสิบ เจ็บไหม
เจ็บ
คลายดู เนี่ยวันนี้มันติดฝั่งนี้มากเลย ติดฝั่งมาก
อืม
อ่ะลองขยับดิ มันติดฝั่งนี้นั่น อ่ะอาปากดิ ปล่อย อันนี้ก็ติดไม่ไปนะเนี่ยเราก็ขยับไปหน่อย ก็กดไปเรื่อยๆนะเนี่ยมันก็หายได้นะนักเรียน เราจะปล่อยฟรีการกดไปนานๆหน่อยเพราะว่า คนนี้ก็เป็นเยอะ
อะไรเป็นแต่ละที่มีแต่เป็นเยอะๆเยอะ
นะ ล็อกนี้ก็ได้กดอย่างเงี้ย กดก็ได้นะ จะแดงขึ้นนะ
อ่า
อ่ะลองดิ ยังติดอยู่เนี่ย
ก็ยังข้างนี้อะค่ะ
อืมอืม
แต่ก็ดีขึ้นเยอะแล้วอะ
แต่ก็อาอาอาได้หน่อยนะไม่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 ด้านแล้วใช่ไหมกรามอ่ะ
อาได้แล้ว คือ
กรามไม่ตายด้านอยู่แล้ว
มากาไม่ไม่ได้แล้วค่ะ
กรามตายด้านไงรู้จักอ่ะ
<laughs>
อ๋อ
นี่เพิ่งเคยได้ยินนะการตายด้าน
เออ เอาเพิ่งเคยได้ยินเหรอ
อ่า
ตายไปอยู่ไหนมาพี่
เหรอ
อันนั้นอันนี้มาคุณหมอยังงงเลยกรามตายด้าน
เอาไว้เดี๋ยวออกวิดีโอไม่ได้
อืม
เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟัง
อืม ท่องเลยนะเรื่องพวกนี้
<laughs>
อ่า
ไม่กรามตายด้านน่ะได้ยินแต่กรามตายด้านนี่
อ๋อ
ตรงนี้ค่ะอาจารย์ปวดมากเลยอ้อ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 ย อ้อ อ้ออ้อ
คนถ่ายน้องต่ายถ่ายนะในเรื่องเลย
อ้อ
ถ่ายไป
อ้อ
ขำไป
อ้อยอ้อยอ้อย
เป็นหน้าขำไหมล่ะเออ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 อยู่
คนนี้ก็เป็นทั้งตัวนะเนี่ย
อ้อยอ้อยอ้อย
หักเส้นผมก็เจ็บใช่ไหม
อ้อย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 
สุดยอด
เจ็บยันเส้นผมอ่ะ
อ้อย อ้อ
ก็ประยุกต์เอานะนักเรียน
เจ็บอย่าจับเจ็บ
อ่านไหม ขนาดที่โน่นน่ะ ยัง เจ็บอยู่นู่นน่ะ เส้นผมยัน
ที่พูดถึงเจ็บจะไม่ใช่กรามใช่ไหมไปเจ็บตรงอื่น
เมื่อเขาจับเท้าหนูอ่ะ
อ๋อคุณนึกว่าอาจารย์ทำเจ็บจริงๆทำไม่เจ็บนะ
ไม่ตอนนี้เบาแล้วค่ะเมื่อตอนแรกๆ
นักเรียน อ่า
เส้นผม
ได้เจ็บ
อ่ะลองดิ
ยัน
มาก
อ่ะลองดิ
เส้นผมยันปลายเท้าอ่ะคนนี้
อ้าปากดิ ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นค่ะแต่ก็ยัง
เออ มันคงไม่หายในทีเดียวนะ
มันก็
อืมก็เราไปฝึกกันดูแล้วก็ไปเคี้ยวเคี้ยวพวกไอ้อันเนี้ยไอ้ ไอ้ อะไรนะไอ้ เคี้ยวเม็ดมะขามโอ้ Amazing มาก <laughs> ไปเคี้ยวพวกไอ้ อะไรนะ หมากฝรั่งเออนะเคี้ยวมาก เออจะดีขึ้นเม็ดมะขามไม่ต้อง มันโหดไปไหม ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เยอะๆ